สวัสดีค่ะสำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการหยิบออกและการร่อน ซึ่งเป็นเนื้อหาในบทของการแยกสารเนื้อผสมนะคะ มาดูความหมายของสารเนื้อผสมนะคะ สารเนื้อผสมที่ประกอบด้วยสารตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปนะคะ มาผสมกัน สารตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปมาผสมกันนะคะ มีเนื้อสารที่แตกต่างกันในแต่ละส่วนนะคะทำให้สารนั้นมีสมบัติที่ไม่เหมือนกันนะคะ เช่น พวกน้ำมันผสมกับน้ำนะคะ น้ำมันก็จะมีสมบัติของน้ำมัน ส่วนน้ำก็จะมีสมบัติของน้ำ แต่มาผสมกันกลายเป็นเนื้อผสมนะคะ ข้าวสารปนกรวดทราย หรือว่าจะเป็นลอดช่องผสมกับน้ำกะทินะคะ ผงตะไบเหล็กผสมกับดินนะคะ ส่วนวิธีการแยกสารเนื้อผสมนั้นนะคะ วิธีที่ 1 ที่เราจะเรียนก็คือการหยิบออกนะคะ การหยิบออกเป็นวิธีที่ง่ายที่สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ เป็นการแยกสารที่มีสมบัติที่เป็นของแข็งผสมกับของแข็งนะคะ และมีขนาดที่แตกต่างกันชัดเจน อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือใช้ที่คีบจับหรือว่าใช้มือในการหยิบออกนะคะ มาดูนะคะ เน้นเลยว่าการหยิบออกคือการแยกของแข็งออกจากของแข็งนะคะ มีสีรูปร่างขนาดแตกต่างกันอย่างชัดเจน ซึ่งเราจะแยกได้ง่ายนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ การแยกลูกกวาดสีต่างๆอย่างเช่นจากภาพนะคะ เป็นลูกกวาดหลากสี สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีแดง เราต้องการแยกสีเหลืองออกมา เราก็ใช้มือในการหยิบออกหรือว่าใช้ที่คีบนะคะ หรือเป็นการแยกเปลือกหอยออกจากทราย วิธีง่ายที่สุดก็คือใช้มือหยิบออกนะคะ ต่อมาวิธีต่อมาก็คือการแยกสารที่เรียกว่าการร่อนนะคะ การร่อนก็เป็นการแยกสารที่เป็นของแข็งกับของแข็งเช่นกันนะคะ มีขนาดที่แตกต่างกัน ขนาดเล็ก อันที่มีขนาดเล็กกว่ารูตะแกรงจะอยู่ด้านล่างนะคะ ตกมาด้านล่าง ส่วนอันที่มีขนาดใหญ่กว่ารูตะแกรงจะอยู่ด้านบนนะคะ ย้ำว่าการร่อนนี้อุปกรณ์ในการร่อนนั้นต้องมีรูนะคะ อย่างเช่น ตะแกรงนะคะ ย้ำเลยว่าต้องมีรูนะคะ เพื่อที่จะให้สารที่มีขนาดเล็กนั้นตกมาอยู่ด้านล่างนะคะ ส่วนที่มีขนาดใหญ่ก็จะอยู่ด้านบนของตะแกรง อันนี้เป็นตัวอย่างของการฝัดข้าวนะคะ
งานประจำปีของหมู่บ้านเราเนี่ยสนุกทุกปีเลยนะครับพ่อ ผมไม่เคยเบื่อเลย
งานประจำปีของเราไม่ใช่แค่สนุกนะเจมส์แต่ยังมีเรื่องราวดีๆ รอให้เราเข้าไปเรียนรู้อยู่อีกด้วย อย่างเช่นที่ซุ้มนั้นไงล่ะ
เอ๊ะ คุณป้าคนนั้นน่ะเขากำลังทำอะไรหรอครับพ่อ
คุณป้ากำลังฝัดข้าวอยู่นะลูก
ฝัดข้าวคืออะไรหรอครับ ผมไม่เห็นเคยได้ยินเลย
การฝัดข้าวทำเพื่อแยกเปลือกข้าวหรือแกลบออกจากเมล็ดข้าวหรือข้าวสารไงล่ะลูก
แค่โยนข้าวขึ้นลงแบบนั้นก็แยกแกลบออกจากข้าวสารได้แล้วหรอครับ
ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าการร่อนและโยนข้าวขึ้นไปบนอากาศอย่างเป็นจังหวะ จะทำให้แกลบค่อยๆกระเด็นออกไปจากกระด้ง สุดท้ายในกระด้งก็จะเหลือเพียงข้าวสารเท่านั้น
ว้าว ภูมิปัญญาของคนเราเนี่ยเจ๋งสุดๆไปเลยนะครับ
ค่ะ ที่คุณครูให้ดูไปนะคะ
เจมส์รู้หรือเปล่าว่า
เป็นการฝัดข้าวนะคะ
ผมอะไม่เค
เดี๋ยว เป็นการฝัดข้าวนะคะ เพื่อแยกข้าวเปลือกหรือว่าแกลบออกจากเมล็ดข้าวหรือข้าวสารนะคะ หรืออีกหนึ่งตัวอย่างก็คือจะเป็นการแยกถั่วลิสง ออกจากเปลือกอะค่ะ ที่เราชอบเอามาใส่ในจานแล้วเราก็ ฝัดให้เปลือกของมันกระเด็นปลิวหายไป อย่างนี้เราเรียกว่าการฝัดนะคะ จะแตกต่างกับการร่อน เพราะว่าการร่อนนั้นคือต้องใช้อุปกรณ์ที่มีรูเช่นตะแกรงนะคะ มาลองดูกันนะคะว่าจากภาพนี้เป็นวิธีการแยกสารประเภทใดค่ะ จากภาพอันนี้ ก็จะเป็นการร่อนใช่ไหมคะ ต่อมาเป็นวิธีการแยกสารประเภทใดอีกคะ การใช้มือหยิบของแข็งออกมา ชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นการหยิบออกนะคะ ส่วนจากภาพอีกเป็นวิธีการแยกสารประเภทใด อุปกรณ์ที่ใช้เป็นรูปอะไรคะ เป็นกระด้งไม่มีรู แสดงว่าเราเรียกวิธีการนั้นว่าการฝัดนะคะ คราวนี้เราลองมาดูนะคะ ลองทำแบบฝึกหัดเติมคำตอบกันดูนะคะ วิธีการที่เหมาะสมในการแยกสารผสมขึ้นอยู่กับลักษณะและสมบัติของสารที่ผสมนะคะ ถ้าเขาบอกว่าองค์ประกอบของสารผสมเป็นของแข็งกับของแข็งที่มีขนาดแตกต่างกันอย่างชัดเจน เป็นของแข็งกับของแข็งมีขนาดแตกต่างกันชัดเจน นักเรียนคิดว่าเราจะใช้วิธีการใดคะ เป็นวิธีการหยิบออกใช่ไหมคะ หยิบออก หรือวิธีการ ร่อนใช่ไหมคะ ผ่านวัสดุที่มีรูเห็นไหมคะ คุณครูย้ำเลยว่าการร่อนต้องเป็นวัสดุที่มีรูนะคะ ส่วนอันนี้เรายังไม่เรียนแต่คุณครูลองให้ตอบคำถามดูว่า ถ้ามีสารใดสารหนึ่งเป็นสารแม่เหล็ก วิธีที่เราใช้เราจะเรียกว่าอะไร อันนี้เราจะได้เรียนต่อไปในเรื่องในชั่วโมงถัดไปนะคะ ก็คือการใช้ แม่เหล็ก ดึงดูดนะคะ อันนี้คุณครูให้ตอบคำถามทดสอบดูก่อนนะคะ แล้วถ้าเป็นองค์ประกอบที่เป็นของแข็งที่ไม่ละลายในของเหลว เราอาจใช้วิธีการใดได้บ้างคะ เหมือนในชีวิตประจำวันของเราเราเจอของแข็งที่ไม่ละลายในของเหลว เราก็อาจจะใช้วิธีการ ง่ายๆเลยค่ะ รินออก รินออกไป หรือวิธีการกรอง หรือจะเป็นการตกตะกอนนะคะ อันนี้คือแบบทดสอบง่ายๆนะคะ ช่วยกันทำกันไป ต่อไปนะคะ เมื่อกี้การหยิบออกของเรา อุปกรณ์ที่ใช้ในการหยิบออกได้แก่อะไรคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือมีคีบจับใช่ไหมคะ อุปกรณ์ในการคีบจับ หรือว่าใช้มือ หยิบ นะคะ วิธีการหยิบออก คือการใช้สารเนื้อผสมที่ประกอบด้วย อะไรคะ ประกอบด้วยของแข็งกับ ของแข็งใช่ไหมคะ ของแข็งกับของแข็ง ที่มีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะ ตัวอย่างของผสม ที่ใช้วิธีการหยิบออกนี้มีอะไรบ้างคะ เมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างก็คือลูกอม ลูกอมที่มีสีสันเยอะๆ ลูกอมหลากสี หรือว่าลูกแก้ว เด็กๆชอบเลย ลูกแก้วที่ปนอยู่กับทราย เราก็ใช้วิธีการหยิบออกนะคะ ต่อมาการร่อนอุปกรณ์ที่ใช้ในการร่อน อุปกรณ์ที่ใช้ในการร่อนคุณครูบอกแล้วว่าต้องมีอะไร รูที่เรียกว่า ตะแกรง นะคะ วิธีการร่อนคือการแยกสารที่มีสถานะอะไรคะ เหมือนกันเลยกับการหยิบออกก็คือเป็นของแข็งกับ ของแข็ง นะคะ ออกจากกัน ซึ่งของแข็งนั้นต้องมีอะไรที่แตกต่างกันคะ มีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ใช่ไหมคะ โดยของแข็งที่มีขนาดเล็กนั้นอยู่ด้านอะไรเอ่ย เมื่อกี้คุณครูบอก มันจะผ่านรูลงมาอยู่ด้าน ล่าง และของแข็งที่มีขนาดใหญ่ก็จะอยู่ด้าน บนใช่ไหมคะ ตัวอย่างที่ใช้ในการแยกสารโดยวิธีการร่อนอย่างเช่นอะไรบ้าง ร่อนแป้ง ร่อนแป้งในการทำขนมใช่ไหมคะ หรือว่าร่อนหิน ร่อนทราย ร่อนแร่ก็ได้ ร่อนหิน ทรายใช่ไหมคะ หรือจะเป็นการร่อน ก้อนกรวดกับดินก็ได้นะคะ อันนั้นเป็นเนื้อหาสั้นๆของเรื่องของการหยิบออกและก็การร่อนนะคะ คุณครูมีใบงานการหยิบออกและการร่อน อันนี้ใบงานเหมือนที่เคยทำค่ะ เข้าไปตาม ลิงก์อันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งผ่านไลน์อีกครั้งหนึ่งกับสแกน QR code อันนี้ได้เลยค่ะ ใบงานของเราก็จะเป็นเนื้อหาที่คุณครูสอนเมื่อกี้ ถ้าใครสนใจฟังก็จะตอบคำถามได้ เมื่อนักเรียนทำแล้วนะคะ เพื่อป้องกันการตอบกลับไม่มาหาคุณครูให้นักเรียนแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์หรือว่าส่งส่วนตัวมาหาคุณครูก็ได้นะคะ อันนี้คือใบงานภาระงานของวันนี้ง่าย ๆนะคะ เป็นการตอบผ่านออนไลน์มาเลยค่ะ ไม่ต้องจดหรือว่าต้องเขียนใด ๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จบเอาไว้เพียงแค่นี้เจอกันชั่วโมงถัดไปนะคะ ให้นักเรียนดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย